ของหนูเอาเนสแก้วหนึ่ง
ไม่กิน
ไปแล้ว ยัง มาก่อนนี้ไม่ได้สั่งเลย
หยุดไปไหนเนี่ยพรุ่งนี้นี่
พรุ่งนี้อยู่สองวันพรุ่งนี้กับวันจันทร์ ผมจะได้ทำอะไรเลยไม่เป็นไร
<laughs> ใช่ไม่ได้หายใจเลย
ไม่ทันได้หายเหนื่อยหายขี้เกียจ
อืม ได้สามวันกำลังดีเนาะ สามวันนี่กำลังดีกำลังไม่เบื่ออยู่บ้านเจ้าของ
ไม่เหลือ
ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดไม่พอ
เราเอาโกโก้อะ
จ้ะ
จะยากจัง เดี๋ยวนี้
เรามีนะ
ไม่รู้จะเหนื่อย
วันเดียว อะไร แล้วเราเรื่องยังไง
จ้า
ใช่ไม่ใช่
มาเก็บร้าน
ไม่ใช่การบอกแบบเรา ไม่จะใส่ถุงเหรอว่าจะน่าจะใส่ถุง
ไม่แน่หรอกจะทำไม่คิดจะแน่เพราะความช่วยเฉย ก็เลย ไม่ได้ซื้อของเลยเผื่อยุดซื้อ หลายวัน
เอา ชาเขียว
จ้ะใส่ถุง
ไปดู
ห้าถึงห้าจ้ะ
จ้ะ
ใส่ถุงแล้วมันกินไม่หมด
หลายโพด
อะไรพี่ ไอ้ขวดไม่เอามาละเพราะว่ามันไม่ดูก่อนดูขวด เดี๋ยว
เอามาที่
เดี๋ยวได้
เพราะว่าต้องไป เอามาส่ง
ไอ้นี่ นี่มันเป็นไร
เป็นมะเร็งไง
เขาจะไม่รู้
เป็นคนอยู่
ฉันไม่เห็นแต่ฉันพ่อไม่เห็นมันแว่นตาแข็ง
โก้ ฮะ อะไรจ๊ะ เหมือนเดิม voucher ด้วย
ครับ
จะไป
เพิ่มเอา sugar เพิ่มเยอะกว่าเดิมเหมือนเมื่อวานเลย
ไปละ พวก brown sugar เลยเหรอเธอ ไปกินอย่างนั้นเลยเหรอ มันจะมากไปนะ เธอจะป่วยนะ
สี่สิบเยอะร้านข้าว
ร้านข้าวหยุดหลายวัน ญาติเขาเสีย บ้านทางโน้นไม่เปิดเหรอ บ้านทางโน้นไม่เปิดกันเนี่ย ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ
อีกพรุ่งนี้
ไปยกของมาสิหนู เอานะคะซื้อยา โอ้ยหลบใหญ่ที่น้องสู หลายลูก
สามห้าครับ
ได้
โอนแล้วครับ เอาไม่ได้นะครับ พอไปแล้ว
โอ้ขุดอะไรกันเนี่ย
แกเลยไม่หมด ไม่ไว้ใจ
จ้ะ
ให้เป็นเต็มที่
ใช่
ทุกอย่าง ไม่มีงานก็มาส่งขนม เพื่อทำนู่นทำนี่ ส่งได้
เกรงใจเขาเนาะ
ผมไม่อยากรู้อยู่ไม่นอนเนี่ย เรารู้เราเนี่ย
แกคนปากช่องเหรอพี่ดน
ทางเจ๊ก็คนสุพรรณ
เดี๋ยวเอาก็มีแฟนแก่
เดี๋ยวนี้ก็ขายที่อยู่ต้นหลังโรงแรมเลย
โอ้ที่ที่ที่ติดมิตรภาพมันเลยนะ
ไอ้จับคือตารางละ หมื่นสี่พันเก้าร้อย
โอ้ ของเฮียนี่
ของเฮีย
ของเฮีย ขายได้ไม่รู้กี่ร้อยล้านนั่นน่ะข้างมอเตอร์ไอ้ข้างมิตรภาพมันนะ
คือเขาจัดล็อกตารางนั่น
อืม
ล็อกละห้าสิบตารางวา
จ้ะ
เขาเจ็ดแปดเจ็ดแปดแสนแล้วเนาะ
จ้ะใช่
แปดแสนล็อกเลยแปดแสน
ก้อนของน้าแอม
ขี่ไปเหรอ
อืม
เก่งเหรอวะ
จักรยานไปส่งแขวนไว้หลังโบสถ์
ได้ ค่าส่งเท่าไหร่เดลิเวอรี่
ไม่ได้
ถุงละห้าบาท
ไม่ได้ฟรี ส่งฟรี
เดลิเวอรี่ค่าส่งถุงละห้าบาทนะบอกแม่ทีหลังอ่ะ
เออ อย่าเอา
สิบสิบรอบก็ได้ละห้าสิบบาทเออ
อย่าเอาเลยลูกไอ้วันนี้ยังไม่ได้ค่าข้าวเลย เอาแค่พอได้ซื้อข้าวกินกัน เหมือนมาจัดสวนเลยอะวันนี้
คนเดียวเรา เพิ่งได้ไปออฟได้ไปสองถ้วย
โอ้ยเงียบขนาดมกไปกินข้าวตรงบ้านไร่ไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นน่ะบ้านไร่
เมื่อวานเหรอ
วันนี้แหละไปกับพี่สาวเมื่อกี้นี่
เหรออ่ามาโดนจังหวะพอดีดี
พี่สาว พี่สาวแวะซื้อ น้ำแข็งใสนี่แหละเจ้าประจำเขาบอกว่าเงียบ
เหรอ
ตรงบ้านนา มันจะมีตรงบ้านไร่อะตรงวงเวียนมันจะมีร้านอยู่เขากินกันมานานมันอยากกิน มันแวะซื้อถามว่าเป็นไงมั่งเงียบ
อะไรนะสั่งอะไรเต้ไปหมดเลยเนาะใหญ่โตโหฬาร
อืม ไอ้ตัวโมโห
มีวิสโก้วิสโก้
มีวิโก้มี อะไรล่ะพิษณุมี
อืม ตัวอะไรวะมัน
วิโก้ก็มาทำ
ขี่รถไปหาร้านอะไรไม่รู้ที่มาไหมเนี่ย
มา อยู่ก็ไม่ได้ไปไหนครับ
อยู่บ้านก็ร้อนให้เปิดไฟด้วย
อยู่บ้านก็ร้อนนอนเฉยๆอยู่นี่ยังไม่เบื่อแป๊บเดียว